สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับไก่ซีไบร์ทนะครับผม ก็พอดีหลังจากที่ลงคลิปพ่อแม่ไปนะครับแล้วก็ ที่บอกไว้ในคลิปนะครับว่ากำลังฟักลูกไก่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะครับวันนี้ กลับมานะครับถึงบ้านก็ออกมานะครับมีออกมาใหม่เป็นซีไบร์ททองนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันดีกว่านะครับ ก็ในชุดนี้นะครับ อ่าก็จะมีทั้งซีไบร์ททองแล้วก็ซีไบร์ทเงินนะครับผมโดยที่ซีไบร์ทเงินเนี่ย เท่าที่ดูนะครับก็ได้มาประมาณเก้าตัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลูกซีไบร์ทเงินนะครับตอนเกิดมาใหม่ๆเขาสีเป็นแบบไหนนะครับ ขอโทษนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลูกไก่ซีไบร์ทเงินนะครับที่เพิ่งเกิดมาสำหรับซีไบร์ทซีไบร์ทเงินเนี่ยนะครับก็เกิดมาได้สักหนึ่งวันแล้วนะครับเนี่ยนะครับได้มาเก้าตัวนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับก็ให้กินอาหารนะครับซีไบร์ทเงินเนี่ยก็ จะไข่ที่ฟักในชุดนี้นะครับก็จะเยอะกว่าซีไบร์ททองสักนิดนึงนะครับก็ฟักไปหลายฟองนะครับก็เลยได้มาหลายตัวนะครับได้มาเก้าตัวนะครับ ลูกๆชุดนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเก็บไว้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะแบ่งขายเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะมีตั้งเก้าตัวเลยนะครับ ส่วนซีไบร์ททองนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับอันนี้คือจะออกก่อนนะครับก็จะเป็นสีเข้มสีขนจะปุยแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่นิ้วชี้อยู่นี่นะครับ แล้วก็วันนี้ออกมาอีกสองตัวนะครับยังเปียกๆอยู่นิดๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้มาสามตัวก่อนนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยว ชุดหลังที่ฝากแม่ ไก่อีกชุดหนึ่งฟักไว้นะครับก็น่าจะออกมา น่าจะไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ เอาอาหารมาให้กินนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้เนี่ย ผมก็จะ เลี้ยงไว้ใน ห้องน้ำที่บ้านนะครับผมพอเป็นพื้นที่ที่ ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะครับแล้วก็บังลมอะไรได้ดีนะครับผม บังลมได้ดีเลย ก็เลี้ยงในห้องน้ำใส่กรงกระต่ายเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะมีลูกไก่มินิไวดอทนะครับออกมานะครับให้รับชมกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมกันต่อๆไปนะครับนี่นะครับลูกไก่ซีไบร์ทกินอาหารกันน่าดูเลยให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับกินอาหารวันแรกนะครับเกิดเกิดมาเมื่อวานนี้หนึ่งวันนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับแล้วก็วันนี้ทั้งวันผมไม่ได้ให้กินเลยนะครับเพราะว่าเขามีไข่แดงในท้องนะครับแล้วก็ ยังคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ได้ให้กินแค่น้ำอย่างเงี้ยนะครับใส่น้ำไว้เฉยๆนะครับ พอวันนี้กลับมาถึงตอนเย็นนี่ก็ให้อาหารเม็ดนะครับสำหรับลูกไก่กินนะครับก็กินเป็นนะครับกินเป็นเลยนะครับไม่กินใหญ่เลยนะครับน่าจะหิวนะครับผม นี่นะครับ ก็กำลังน่ารักเลยนะครับผม ตัวกำลังน่ารัก ชุดนี้นี่ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็คงต้องรอสัก หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนนะครับ รอให้ผมทำวัคซีนนะครับ แล้วก็ให้ลูกไก่แข็งแรงนะครับ ก่อนนะครับ ถึงจะแบ่งปันกันไปนะครับ เพราะว่าบางทีการที่ ทำวัคซีนแล้วส่งไปเลยเนี่ยบางทีไก่เขาค่อนข้างจะบอบช้ำนะครับ แต่จากการทำวัคซีนนะครับ บางตัวก็แพ้นะครับ ก็อาจจะทำให้สูญเสียในระหว่างการเดินทางได้ และยิ่ง ทำวัคซีนเสร็จนะครับ เปลี่ยนสถานที่อยู่นะครับ เปลี่ยนอาหารก็จะไม่ค่อยชินนะครับ สู้รอให้ผมทำวัคซีนสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็รอให้โตกว่านี้สักสักนิดนึงนะครับ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้นะครับ แล้วถึงจะส่งไปนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สั่งจองกันเข้ามาไว้ก่อนได้นะครับ เพราะว่า ก็ ไม่ได้เพาะอยู่ตลอดนะครับผมก็มีบางช่วงที่เพาะแล้วก็ไม่ได้เพาะเพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ากรงที่เลี้ยงนะครับ ก็ ไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่ามีกรงน้อยนะครับ แล้วก็มีเวลาน้อยด้วยนะครับ ตัวนี้เพิ่งจะเกิดมาวันนี้นะครับ ขนยัง ขนยังไม่แตกเลยนะครับ ขนยังเป็นหลอดๆอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอน่าจะแข็งแรงขึ้นพรุ่งนี้นะครับ น่ารักเชียวเลยนะครับ นี่ ซีไบเงินนะครับ เก้าตัว แต่ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยู่นะครับ อยากให้รอ รู้เพศเลยก็ดีนะครับ ผมอาจจะราคาเพิ่มอีกสักนิดหน่อยนะครับ แต่ได้รู้เพศไปเลยก็ดีนะครับผม นี่นะครับ ก็แบ่งกันแบ่งปันกันในราคา เพื่อนๆกันนะครับ ผมคนอยากเลี้ยงนะครับ คนชอบเลี้ยงไก่นะครับ นี่นะครับ ลูกไก่ซีไบร์ท ก็เลี้ยงอีกสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะทำวัคซีนได้นะครับ แต่เดี๋ยวคงต้องรอดูรุ่นหลังด้วยนะครับ ว่าจะเกิดประมาณเมื่อไหร่ เพราะบางทีผมอยากจะทำวัคซีนไปพร้อมๆกันในรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าค่าวัคซีนก็ค่อนข้างจะ หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับผม บางทีซื้อมาหนึ่งครั้งเนี่ยสำหรับไก่ หนึ่งพัน ตัวเนี่ย แล้วเรามาหยอดแค่สิบตัวเนี่ยนะครับ มันก็เสียดายวัคซีนนะครับผม ก็ น่าจะสัก ชุดสองชุดอะไรครับ ให้ลูกไก่ได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วผมก็จะทำวัคซีนสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตลูกไก่ซีไบร์ทให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว เนี่ยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ไว้คอยแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวโตพอที่จะแบ่งปันหรือว่ามีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ก็จะมา ถ่ายให้ชมในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ